อิ่มบุญอิ่มใจเทศกาลถือศีลกินเจไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรก็สาธุอนุโมทนาบุญยินดีปิติกับสิ่งที่ได้เห็นกับสิ่งที่ได้รับ สาธุสาธุ การทำงานเป็นการเลี้ยงชีพการสอนสร้างทำให้ใครหลายคนได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใครเห็นคลิปนี้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์ต่อยอดอนุโมทนาบุญ ใครที่อยากมีอาชีพมีรายได้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เรายินดีสอนให้ฟรีค่ะ การทำออนไลน์หรือออฟไลน์มีสถานที่หรือมีโทรศัพท์คุณก็สามารถสร้างอาชีพสร้างธุรกิจ ทำออนไลน์ทำอาชีพที่เรารักได้อย่างสบายใจ ใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตเห็นคลิปนี้ไปที่รูปโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ทักมาในกล่องข้อความ ใครอยากจะทำบุญเป็นสะพานบุญจิตตั้งต้นอยู่ที่ตัวคุณ และฟ้าลิขิต ให้เป็นดั่งใจสาธุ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 